กองกลางในดวงใจครับ
ใคร
สารัชอยู่เย็น
ขอบคุณมากเลย ทำไงถึงจะเทพนักบอล
ก็ต้องไปเกิดใหม่ครับพี่ คำพูดง่าย
บรรยากาศที่ทุกคนเห็นเนี่ย อาคิสึนะครับ soccer field โคตรฟิน
ๆเดี๋ยว
ยอดครับ
ที่เด็ดเลย
5 ทุ่มครับ กำลังจะเที่ยงคืนอยู่ที่สุวรรณภูมิ เรากำลังจะเดินทางไปโตเกียวสนามบินนาริตะ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นนะทุกคนนะ สวัสดีครับทุกคนครับ ถึงเวลาแล้ว เพราะว่านี่เราอยู่ที่สนามบินนาริตะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมมาถึงคือ 9 โมง โดยประมาณที่นาริตะนะครับ ก็จะประมาณ 7 โมงของไทย เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้เรียนรู้ถึงความอ้องของผมมากตอนนี้ เราบินจากไทยมาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เราก็มาถึงนี่ เพราะฉะนั้นบอกให้ชาวตูดูบอลไทยทราบก่อนว่าตลอด 6 วัน 7 วันนะครับ ก็จะได้ติดตาม เป็นแบบว่าไดอารี่การเดินทางนะครับ เพื่อตะลุย ACL ของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เอาเป็นว่าวันแรกเนี่ย จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอตื่นก่อน แล้วก็มี หลายๆคนที่มาร่วมเดินทางในทริปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่าเรื่องความเป็นมาอีกทีแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ นี้ อาจารย์ชัยครับ แล้วก็บิ๊กชอ แล้วก็ต้องซุย
บิ๊กชอนี่ชายชูชายโฉด
ใช้โฉด ถ่ายเลือดไปไหม
นะ
ถ่ายเลือดไป
โฉดอยู่แล้ว
ทุกคนครับวันแรกนะครับ การ อยู่ที่ โตเกียวนะครับ คือสภาพเยินมากครับ เพราะว่าเรา ไฟเช้า มาเช้าไฟดึกมาเช้าที่นี่นะครับ แล้วก็ อยู่บนรถมาอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เจอสถานการณ์รถติดนิดหน่อยนะฮะ จริงๆทาง TBG เนี่ยต้องการจะพาไป ให้ทัน Press Conference นะครับ แต่ด้วยการเดินทางเราก็เครื่อง delay ด้วย ก็เดี๋ยวไปดูครับว่า เราจะไปทันแค่ไหนนะครับ ที่สนามไซตามะสเตเดียม แต่วันแรกเนี่ยเต็มข้อแน่ เราดู อาจารย์เบิ้ลบีจีณไซตามะสเตเดียม
สนามนี้เนี่ย ปี 2007 รีซอร์ยิงลูกไฟนี่
นี่ นี่
บับเบิ้ลนั่งอยู่ข้างบนหิมะตกเย็นชิบหายเลย
2,000 เท่าไหร่นะพี่เบิ้ล
อะไรนะ
ตอนนั้นกำลังวัยรุ่นเลย
2007นะยุคอาจารย์หลังนะ
เลือดร้อนเลยตอนนั้น
ที่รีซอร์ยิงน้ำมาหลังจากนั้นก็โดนไป4
พี่เบิ้ลนั่งดูในนี้นะ
อ้าวก็นักข่าวไง
สุดยอดนี่ทุกคนหลายๆคนที่มานี่เขามีประวัติที่นี่หมดเลยเมื่อกี้พี่เบิ้ลบอก2007นี่คุณต้องเขามาปีไหนนะไซตามะ
โอ้สนามไซตามะมา3 ครั้งแล้ว
อ้าว
มาปี
นี่เล่าเลยเล่าหรือแอค
ไม่ใช่ก็บอกว่ามันเป็นสนามที่มาบ่อยสนามเนี้ยเพราะว่ามาตอนอยู่กับพี่เจแล้วก็มาดูเชลซีเจอโกเบ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เชลซีบาซ่า
แล้วก็เจอเชลซีเจอบาซ่าแล้วก็ฟอนตาเล่เจอ ซัปโปโรมา 3-4 ครั้งแต่ก็สนามสวย
คุณมีภาพความทรงจำประทับใจอะไรบ้าง
มี
อะไร
โอ้ย มาถ่ายอ่ะก็ภาพโปรไฟล์เลยผมก็เนี่ยสนามไซตามะ
นั่นเจริญศักดิ์ป่ะน่ะ
เออใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่ดิ
ไม่รู้
ใช่วะ
นี่ครับเราอยู่ด้าน หน้าของสนามไซตามะสเตเดียมนะครับ
ไซตามะสเตเดียม
2002 นี่คือสนามที่จัด ฟุตบอลโลกนะ Media Entrance ครับ เล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่า ตอนนี้เรามาที่ไซตามะเนี่ยจริงๆตอนแรกเราจะมาให้ทันแถลงข่าวอุ้ยนี่
แถลงข่าว โน่นดิพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โต้งครับสวัสดีครับ
คมนาคมญี่ปุ่นแล้วทำไม่ได้
ไม่ต้องขนาดนั้น
สุดยอดเกิน
รู้ป่ะทำไมพวกผมมาไม่ทัน ผมรอแชมป์อยู่แชมป์ติดตม
คือตอนแรกเราตั้งใจจะมาให้ทันเขาเรียกว่าแถลงข่าวนะครับ แต่ ด้วยสภาวะรถติด ก็เลย มาไม่ทันนะครับแต่ก็เดี๋ยวมารับบัตร มีเดียก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้บัตรมีเดียในการ ทำงานตลอด หลายวันที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวพาเดินดูไซตามะซะหน่อยบิ๊กแชมป์หลับสะเทือนเจลีก
บิ๊กแชมป์หลับอย่างเดียว
นี่ครับทุกคนไซตามะครับ นี่คือไซตามะสเตเดียมทุกคนสนามแม่งใหญ่สัตว์ ใหญ่มาก ก็เรามา ภารกิจแรกคือการมารับ ID card นะครับก็คือบัตรที่เราจะใช้ทำงานตลอด ที่เรามาอยู่ญี่ปุ่นนี้นะครับนี่ครับเจ้าชายเจลีก
ใช่ สุดยอดครับพี่
โหรูปหล่อมากเลย
ลูกคนหล่อ
โอ้ นั่นแหละครับ ก็คือ แต่คือไม่ได้มีภารกิจอะไร เพราะว่าหนึ่งคือเรามาไม่ทันอย่างที่บอกเมื่อกี้ แต่ที่สำคัญเลยคือจริงๆวันเนี้ย ที่ไซตามะเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในสนามแข่งของ AFC Champions League เหมือนกันนะครับ แต่ BG เนี่ยไม่ได้แข่งที่สนามนี้ ไปแข่งที่สนามชื่ออะไรนะ
โคมาบะ
โคมาบะ
โคมาบะสเตเดียม
โคบามะ สเตเดียมก็คืออยู่ในละแวกใกล้ๆนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่
แต่ก็คือ วันเนี้ยที่สนามเนี้ย เขามีแข่งเกมวิสเซลโกเบเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส
ใช่
แต่ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยฝนตกแล้วเป็นไง
ตกแล้ว
พอมาถึงปุ๊บฝนตกเลย สุดยอด <laughs> นี่ตอนนี้เรามาที่โรงแรม Hotel Metropolitan นะครับ ที่ย่านอิเคบุคุโระ
แล้วญี่ปุ่นแม่งไม่เหมือนสิงคโปร์อะแม่งเวลาเป๊ะ
ยังไงสิ
อย่างสิงคโปร์เราไปก่อนยังใช่เช็คก่อนได้
อ่ะใช่
ญี่ปุ่นแม่งเป๊ะเลย
เออ เรายังเช็คอินไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ
กองกลางในดวงใจครับ
ใคร
สารัชอยู่เย็น
ขอบคุณมากเลย
Thank you.
<laughs> ช่วยได้เยอะ <laughs> ดี มือแรกที่ ญี่ปุ่น โคตรฟิน
เดี๋ยว
ยอดครับ
ที่เด็ดเลย
นี่
ญี่ปุ่นต้องกินเนื้อ
ยูทูบเบอร์ สองยูทูบเบอร์ รุ่นเก่า
ไม่ใช่อันนี้ ยังไม่ทันได้ทำเลย ต้องโทษไปเป็นดีเลย
คือ หมดไปเยอะมากแล้วครับ ให้ดูแค่ส่วนหนึ่งแล้วกันนะ อุ๊ย เจอใครอ่ะ เจอใคร กินลาบ เรากำลัง เดินทางไป สนามซ้อมนะครับ แล้วเราก็จะ โฉบเฉี่ยวแฉลบไปมากับนักบอล ในช่วงเวลานี้ พอสมควร เฟรชขึ้นแล้วครับทุกคนครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนี่เป็นเวลาประมาณสัก 3:30 นะครับ เราจะ เดินทางไปที่สนามซ้อมนะครับ นี่ผมนั่งอยู่กับนักบอลด้วย อิกซานฟันดี้นะครับ
Hello, hello guys, hello. How you doing, guys?
แล้วคนก็เริ่มไม่ค่อยจะเชื่อถือ โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสนามซ้อมนะครับ Official Training สุดท้ายก่อนที่ BG จะลงแข่งนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสนามซ้อมหน่อยนะครับ ก็ให้อีกซานได้ อีกซานได้
Hello guys, how you doing, guys?
ได้
I'm Iksan.
อีกซานได้พักผ่อน ก่อน
I will score a goal for you guys. Hey.
ขอบคุณอีกจานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่สนามซ้อมทุกคน
Hi, I'm D-san. I'm D-san.
อ๋อดีซาน
ตาเรื่องเลย
เป็นน้องอีราฟานอีกทีนึงอ๋อโอเค
I'm D-san D-san ตาเหลืองตาเหลือง
ไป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  แล้วบอกเลยนะครับว่าแดดคือโหดมากเลยครับบรรยากาศสนามซ้อมนะครับ ให้ดูบรรยากาศสนามซ้อม โอ้โห ใกล้ชิดมากครับ ดูสภาพ บรรยากาศธรรมชาติมาก แล้วก็ ดูบรรยากาศแบบใกล้ชิด สวัสดีครับ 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 ใช้เวลาตรงนี้ในการทักทาย หนุ่มๆ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮห้านะ ซื้อให้หน่อยดิ
โคตรเพชร
นี่ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเท่ว่ะ
เสื้อตูดูมาให้เนี่ยฟุกสวัสดีครับ
เต้ต้องนอนด้วยกัน
โอ้เต้ต้อง
เท่จังวะเอ้ยอยากเจอฟีฟ่ากับเท่ว่ะ เฮ้ยเก่งเหรอ โอ้กดมาแล้ว3 เม็ดคาบ้านเหรอคาบ้านแต่ละพันน่ะโอ้ โดนทั้งคู่เลย
ว่าไงครับ
280นะ
รักมิซุโน่อยู่ในใจ
280
คนละไซส์เลย คนละไซส์เลยเนี่ย
นี่มาหาซื้อที่นี่เลยเนี่ย
เท่าไหร่เองไม่เท่าไหร่
โธ่
มาทำอะไร
โอ้โหมาเชียร์บีจีอะ
อะไรนะ
มาเชียร์บีจี
โอ้โหอย่าให้พูด
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด พูดไปแล้วไม่ใช่ความจริง มาเชียร์บีจีเหรอ
เชียร์บีจี
แหม พูดความจริงสักทีเถอะนะ
กูไม่คุยกับมึงละ แม่งเลย
เราเล่นเราเล่น
เจอนะฮะ เฮียพี่มุ้ยครับ คือนี่คือแม่งโคตรใกล้อะทุกคนใกล้อะโทษนะใกล้สัตว์ พี่มุ้ยยิมเต้ เท่ มิกกี้ นี่ทุกคน ที่ตูดูบอลไทยเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่า คุณเห็นข้างหลังไหม พี่ๆที่มาด้วยกันเนี่ยเขาไลฟ์จนหมดแล้ว ซึ่งเดี๋ยวไลฟ์อีกเนี่ยก็ไม่น่าเราไอเพจเราก็ไม่น่ามีคนดู เพราะฉะนั้นใครอยากดูสดเนี่ย ไปตามเนี่ยสยามสปอร์ต ฟุตบอลสยาม ช่องพี่ฟุก พี่เบิ้ลพี่บอลขอบสนามอะไรเงี้ยไปดูช่องนั้นแล้วกันนะตลอด7 วันเนี่ย เพราะว่า เอาเป็นว่าเราเป็นไดอารี่แบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เมื่อกี้นี่เราเดินเข้ามาก็ได้เจอกับนักบอลเยอะเลยนะครับ ได้ทักทายกันไปบ้าง แล้วก็ไม่ได้ดูบ้าง แต่ก็ ตื่นเต้นครับ เพราะว่า บรรยากาศที่ทุกคนเห็นเนี่ยอาคิสึนะครับ Soccer Field คือดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ข้างบนเนี่ยก็เป็นสแตนนะครับทุกคน แล้วก็ สภาพพื้นสนามคือยอดเยี่ยมมาก แล้วก็มีความแบบธรรมชาติธรรมชาติเสียงจิ้งหรีดร้องตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นไกลๆนะครับ ก็กำลัง warm up ร่างกายนะครับ ก่อนที่ BG จะ ลงเล่นใน AFC Champions League ก่อนจะคิดฉี่นะครับ โอ้ลมเย็นแต่แดดร้อน
ตูดูบอลไทยก็จี้จังเลยเนี่ยตูดูบอลไทยเนี่ย
ผมถ่ายเบื้องหลังเลยคนอื่นเขาไลฟ์เดี๋ยวผมกลัวไลฟ์ไม่มีคนดูเลย
อ๋อ
<laughs> ทำไงถึงจะเทพนักบอล
ก็ต้องไปเกิดใหม่อะพี่ คำพูดง่ายๆ แต่เราก็เท่ในแบบฉบับของเราอยู่แล้ว
สมมติว่า ยอมเกิดใหม่จะสักรอบลองจิ้มสักหุ่นหนึ่งดิ
โอ้อีกซานฟันดี
เหรอ
นะพี่เต้เป็นใคร เป็นใครดีพี่เต้
ดิโอโก้
เดียโก้นะชอบเนี่ยแล้วได้เห็นเดียโก้ตัวเนี้ยไงบ้างแล้วเขามีความสุขนะอยู่นี่
ก็เหมือนกูวันเนี้ย
<laughs> มีความสุขนะเราก็มีความสุขพี่เต้ก็มีความสุขผมก็โอเค
กูก็เหมือนเดียวโก้เนี่ย เราจะทิ้งท้ายคลิปวันแรกนะครับผมคือเอาจริงอุ๊ย เฮียอิรฟานเห็นอิรฟานไหมครับ <laughs> นี่วันนี้ห้องนอนของเรานะครับแล้วก็เป็นวันแรกคือแม่งก็ยาวนานมากคือออกแม่งมาตั้งแต่เที่ยงคืน
แล้วเที่ยงคืนแล้วผมน็อกตั้งแต่บนเครื่องอ่ะก่อนขึ้นเครื่องอ่ะ
ไปทำอะไรมา
เจอรุ่นพี่ลากไป มึนแล้วโอ้โหแล้ว
ตอนลากไปต่อยมวยอ่ะ
ลากไปซัด แล้วก็มึนแล้วก็กลับมาเจอแดดญี่ปุ่นอีกเป็นวันที่ล้าแต่สนุก
คือก็ค่อนข้างแน่นเลยคือมาถึงแล้วก็ อยู่บนรถกับการเดินทางไปไซตามะนะครับแล้วก็ไปดูสนามไซตามะเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีไปที่สนามซ้อมมาเจอนักเตะอะไรเงี้ยก็ เอาบรรยากาศวันแรกมาให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นวันที่2ที่สำคัญเลยชี้ชะตาของ BG ที่สนามเขาชื่ออะไรนะโค
บาว่าอะไรสักอย่างใช่ไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นวันสำคัญและวันนี้เตรียมตัวแล้วก็ถือว่าเป็นวันแรกที่มาถึงญี่ปุ่นแล้วกันนะครับทุกคนครับ